นี่คือ demo เกมที่ชื่อว่า Little Kitty Big City นะครับ เป็นเกมน้องแมวเหมือนเกม Stray นะฮะ แต่ว่าคนละบรรยากาศกันนะครับ ยังเป็นเกม demo อยู่นะฮะ อันนี้ดูค่อนข้างแบบเหมือนโลกสดใสนะครับ อันนู้นดูค่อนข้างแบบอึมครึมหน่อยๆ นี่อะไรเนี่ย มีรูปปั้นอยู่บนตึก รถไฟฟ้า ตึกกำลังเอ้ย คล้ายๆเหมือนกันนะ มีนั่งร้างอะไรอย่างนี้ เจ้าแมวนอนอยู่ กรนด้วย ไม่ร้อนเหรอ นอนตรงนี้ จะร่วงไหมเนี่ย เฮ้ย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 ว่าแล้วว่าแล้ว เดี๋ยวตื่น ตื่น เออ โอ้ย เกือบเกือบเกือบ โอ้โห เอ้ย กระโดด เออ ข้างล่างไม่มี เอ้า กาเกาะไหวได้ยังไง เออ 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 เอ้ย เกือบไปแล้วเวลาเมื่อกี้มาโอ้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 ตกใจ ตกใจโอ้ ใครมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย ขอบคุณมากเลย เออเกิดเป็นแมวนี่มันลำบากจริงๆเลยเนี่ยอ่ะอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็แถวบ้านนายไม่ใช่เหรอ กลับบ้านโอเค โอ้ยหลงทางจนได้เลยเนี่ย เนี่ยฮะ แมวเวลาถ้าเกิดแมวหายแมวหลงทางนะครับ มาจากอย่างนี้นี่แหละ อุ้ยภาพสวยนะ น่ารักมากตาเขียว มีแผลเป็นอยู่ที่ที่ขาหลังนะฮะ น่ารักมาก ชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ชื่ออะไร กลับบ้านทางไหน เดี๋ยวนะ เออเราจำได้ว่าเราอยู่บนตึกสูง แล้วก็มีหน้าต่างที่มีที่นอนอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วนั่นไงผ้าที่อ้าวโอ้โอ้ อ๋อกลัวน้ำกลัวน้ำกลัวน้ำ ไม่อยากอาบน้ำแล้วทำไมไม่ปิดก๊อกน้ำเนี่ย โอเคไปทางนี้ไม่ได้ กลับทางนู้น ภาพสวยดีนะ แมวน่ารักดี มีอะไรให้เล่นบ้างเอ่ยแถวนี้ วิ่งได้วิ่งได้ เป็นแมวดำด้วย แมวนำโชคเฮ้ย เจ้าอีกา เมื่อกี้นายช่วยเราไว้ขอบคุณมากเลยอ๋อปีนได้ มันเกาะเฉยๆแต่ว่าไม่ยอมปีน ทำยังไงถึงจะปีน เอ๊ะ ตรงนี้เข้าได้ สวัสดีครับ พาผมไปส่งบ้านหน่อยครับ หยิบ หยิบ อ๋อคาบ เอาละ ได้เวลาละ <laughs> นี่แหละ เวลาของในบ้านหาย อย่างนี้นี่แหละ กระโดด ไม่ถึง ไม่ถึงแฮะ อืม อ่ะ โอเค มีกลิ่นอะไรพัดมาจากตรงนี้ อืม กลิ่นปลาทู บ้านไหนทอดปลาทู กลิ่นหอมมากเลย อ่ะ เราเดินตรงนี้ได้ เกะกะจริงๆเลยเนี่ย ออกไปซะ เอาออกไปซะ <laughs> ขวางทางเดิน อ๋อ ต้องพังสิบอัน อืม เกะกะมากเลย เอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เอาละ ต่อไปก็ไปตรงนู้น กด spacebar ค้างไว้ ก็กดแล้วนี่ไง อ๋อ นี่ไงเล็ง เล็งเล็งอ่ะฮะ อ๋อ โอเค ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้ นี่ ปีนได้ปีนได้ เท้าเหนียวซะอย่าง นี่แน่ เอ๊ะเจ้าอีกา พากลับไปหน่อยสิ เอ๊ะนี่เจ้าแมวบินได้เมื่อกี้ใช่ไหม เอ๊ะคุยกับฉันเหรอ แล้วเห็นมีแมวตัวอื่นไหมล่ะ แล้วใครกันที่พุ่งชนอีกากลางอากาศเมื่อกี้ เอ้านายเองเหรออ๋อขอโทษขอโทษ เมื่อกี้มันอุบัติเหตุน่ะ อุบัติเหตุเหรอ ดูเหมือนนายกำลังฝึกบินใช่ไหม แต่แต่ว่าฉันบินไม่ได้นะ ก็ใช่นะสิ นายจะบินได้ยังไงถ้าเกิดนายคิดอย่างนั้น มาเหอะกางปีกแล้วก็บินพร้อมฉัน เดี๋ยวก่อน <laughs> เราไม่มีปีก ปีกไหนเรา เดี๋ยวก่อนเจ้าอีกา ตามอีกาไปโอตามทำไมเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่ง เล็งก่อน อ่าฮะ มีเพื่อนเป็นอีกา เอ้ยข้างล่างมีคนด้วย เฮ้ย สวัสดีครับ มนุษย์ นี่คือจิตรกรที่แบบกำลังนึกงานไม่ออกใช่ไหม แล้วก็เรามาช่วยทำศิลปะให้เขา คุณครับ ให้ผมช่วยไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ งานของคุณขายได้แน่นอน ด้วยรอยเท้าผม เชื่อได้เลย มีมูลค่าเยอะ ได้หลายบาทครับ อืม นี่แหละครับ รอยเท้าแมว หาไม่ได้จากที่ไหนครับ นี่คือลายเซ็นนะครับ ใช่แล้วครับ คุณมนุษย์ เอาไปขายได้เลยครับ เหมือนจะไม่มีอะไรตรงนี้ ดึง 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 ดึงไปไหน ดึง เออ เออ อ๋อ เป็นทางออก อือฮึไปแล้วนะครับ คลาน แอะอ่ะ เออออกมาได้แล้ว ในเมืองที่แสนเงียบเหงา ไม่มีใครเป็นเพื่อนเราเลย เจ้าอีกาไปไหนก็ไม่รู้ ซูมี่ ซูมอะไร มาทางนี้ รอดไป กลายเป็น artist ผมทำเสร็จตั้งนานแล้วครับ ทำไมเพิ่งมา เฮ้ เจ้าอีกา เรามาถึงแล้ว โอ้ โอ้หมา หมา เจ้าชิบะ เฮ้ย หยุดนะตรงนั้น รู้ไหมว่าเจ้าหมาเนี่ย มักจะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของถนน อ่ะ อยู่นี่นี่เอง ทำไมนานจัง ลืมกางปีกหรือไง ไม่มีปีก เฮ้ย ก็บอกแล้วไงไม่มีปีก What แล้วบินได้ยังไงเมื่อกี้ ก็บอกว่าไม่ได้บิน พอดีตกจากหน้าต่างน่ะ อ้าว แล้วบินไม่ได้จะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย เออคือฉันไม่มั่นใจนะว่าฉันจะมีกำลังพอที่จะปีนขึ้นไปได้อะตอนนี้ก็หิวด้วย อ่ะ ไม่ต้องห่วง เพื่อนอีกาคนนี้มีปลาอยู่ จริงเหรอ supply and demand น่ะ จะให้เฉยๆได้ยังไง ฉันเสนอให้ปลานาย แต่นายต้องไปเก็บ เก็บอะไรเนี่ย shiny ยี่สิบห้า shiny นะฮะ ไปเก็บอะไรก็ไม่รู้ อะไรคือ shiny เหรอ อ่ะ เดี๋ยวนายก็รู้เองว่า shiny คืออะไร แล้วมันมีค่าเหรอ มีค่าเหรอ ประเมินค่าไม่ได้เลยแหละ โอ้โอเค โอเค โอเค คือจริง ๆ แล้วของพวกนี้เนี่ยมันไม่ควรวางอยู่บนพื้นรู้ไหม มันอาจจะทำให้คนบาดเจ็บได้ อุ้ย อีกา อีกาเป็นคนดีนี่ ถ้างั้นไปเก็บมายี่สิบห้าอันแล้วกัน อ่ะแล้วฉันจะได้ปลาใช่ไหม แน่นอน โอเค เราคุยกับอีการู้เรื่องนะฮะ กลัวจังเลยกลัวจังเลยรู้ไหมว่าใครใหญ่ฮะ ฮะอ้า โอเคโอเคโอเค อันนี้คืออะไร อ๋อเป็น อันนี้ฮะ ที่เปิดกระป๋อง เป็นพวกโลหะใช่ไหม เก็บพวกโลหะมาอืม แล้วก็อันนี้อืม แล้วก็ไปตรงนู้นโอ้โหตามหลักกลศาสตร์ของแมวเลยนะฮะ จะปีนไปอีกที่หนึ่งได้ก็ต้องมีแบบมีที่รับรองก่อน สองอัน สองชัยนี่ข้างบนนู้นข้างบนนู้นข้างบนนู้น ถึงไหม ถึงเหมือนจะถึงเหมือนจะถึง เออ อ่านี่ สามชัยนี่บนรถไม่มี บนนี้ไม่มีต้องการต้องยี่สิบห้าอัน เพื่อปลาหนึ่งตัวนี่อะไรเนี่ย โปเกมอนเหรอ เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ลูกบอล โอ้ Apple hat หมวกแมว หมวกแอปเปิลไม่ใส่ไม่ใส่ อันนี้น่ารักอยู่แล้วอันนี้ไปไม่ได้อีกข้ามได้ไหม ไม่น่าจะพ้นไม่พ้น โอ้ เย่เจ้านกเจ้านกสวัสดีคุยได้ไหมเนี่ย คุยไม่ได้ตัวนี้พูดไม่ได้อันนี้อ๋อเก็บได้อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ชายนี่ เฮ้ย นาย หน้าใหม่เหรอมาดูนกหรือไงจริงๆก็ไม่เคยเห็นใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนเลยนะปกติจะมีกระจกขวางอยู่น่ะ อ๋อแมวอยู่ในบ้านล่ะสิอืมเข้าใจเข้าใจ แล้วฉันจะเข้าไปใกล้พวกนกได้ไหมเนี่ย อ่าจริงๆนายเข้าไปได้นะ นายต้องค่อยๆย่องเข้าไปอ๋อสอนเรา อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วต้องหาขนมปังมาใช่ไหม อ่ามีขนมปังแถวนี้มีขนมปังให้ยืมไหมไม่ขนมปังมันมาจากคนไม่ได้มาจากแมวในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าสัมภาระกระเป๋าเอกสาร นายหาได้เลย มีขนมปังอยู่แน่นอนมนุษย์อยู่ไหนมนุษย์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  มนุษย์มนุษย์มนุษย์มีขนมปังไหม โอ้บล็อกเอาไปไม่ได้เหรอ อ๋อมีอันนี้กั้นอยู่ โทษครับ มีขนมปังไหมครับ อันนี้อะไรเนี่ยมือถืออีกแล้ว <laughs> เอ้ยนี่ไง ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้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  เออนี่ขนมปังมาแล้ว เรารู้ว่านายอยากกินขนมปัง ตรงนี้ รอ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  รอนกลงมา แล้วก็จู่โจม เตรียมตัวเตรียมตัว แหม พวกนายสองตัวไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ เออนี่ จับได้แล้ว เย้จับนกได้แล้ว วู้ โอ้ขนนก ได้ขนนกมาอันหนึ่งเป็นไงบ้างเพื่อน เราเก่งไหม ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ดีนะที่นายปล่อยเข้าไปนะเราจับได้เราก็ต้องปล่อยรู้ไหมอ่าอย่าลืมเก็บขนเอาไว้ล่ะ ฉันได้ยินมาว่ามีสัตว์บางตัวชอบเก็บขนนก อะไรอ่ะ อ๋อโอเคขอบคุณมาก แล้วเจอกันแล้วเจอกัน หน้าดูแบบเจ้าเล่ห์มาก <laughs> ดวงตาและหน้าเจ้าเล่ห์มากตาสวยอ่ะแมวเกมนี้อ่ะโอเคครับ นี่คือ demo นะครับ ยังเก็บไม่ครบ เจ้า shiny นะฮะ ตั้ง ยี่สิบห้า อัน แต่ผมจับนกได้ตัวหนึ่งแล้ว เอาไว้มาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ อ้าว